สวัสดีค่ะ ช่องสาวพร ชาแนลนะคะ จะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ สาวพรก็พามาดูบรรยากาศ ฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่สาวพรจะวิ่งขึ้นไปบนออกกำลังกายนะคะ แล้วสาวพรก็จะพาไปดู ว่าไทยแนวอีสานแนวเนาะพี่น้องเนาะ สาวพรก็จะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องอือเว้าลาวก่อนบัดทีนี้ บ่เว้าไทยแล้วเว้าไทยก็อันเว้าผิดๆถูกๆเนาะพี่น้องเนาะ สาวพรก็จะพาไปเบิ่งนี่เด้อปกติน้ำก็จะฮอดพี่เด้อพี่น้อง น้ำก็จะฮอดพี่ อันนี้ก็ลงไปแล้วพี่น้องพุ่นน้ำลงไปบักหลายเด้อพี่น้องพูนพุ่นนะเบิ่งเบิ่งหินเบิ่งห้อยน้ำย่างบ่ดีก็มื่นล้มเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เป็นลูกหอยเด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นลูกหอยบ่นี่กำลังสิใหญ่ ลูกหอยกำลังสิใหญ่เด้นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊าดหอย หลายพี่น้องหลาย หอยนางรม หอยนางรมแม่นบ่พี่น้องนี่ นี่ยามนั้นเขาก็มาแกะเอาเด้อพี่น้องนี่ นี่เขาก็เอาค้อนมาทุบเอา น้ำลงเด้พี่น้องนี่ น้ำลง มีปลาบ่น้อ <laughs> มีปลา มีปูบ่น้อ <laughs> อันนี้สาวพรมาอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้อง คือบ่เห็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำลงลงไปบักหลายเด้อพี่น้องนี่ ในหลืบนี่มีหยังบ่น้อ มีปลาตัวใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> น้ำอยู่พุ่นเด้อพี่น้องพุ่น ที่เฮาแนมเห็นอยู่ฝั่งพุ่นเด้อพี่น้อง น้ำลงมาฮอดพี่เลยพี่ พี่ ลงมาฮอดพี่เลยเด้อพี่น้องพี่เนาะ นี่ คันน้ำคันน้ำขึ้นนี่เฮาก็บ่กล้ามาเด้อพี่น้องนี่มันจะลึก เพียงคอเลยเด้นี่ลงมานี่ นี่ลงมาตรงนี้เพียงคอเลยพี่น้อง มันสิมื่นบ่นี่ พุ่นเด้อพี่น้องหอยแหม หอยหลายเด้นี่ เพราะว่าเขาก็สิมาทุบเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เขาก็สิมาทุบเอาเด้อนี่พวกจั่งซี้นะพี่น้องนี่นี่ นี่เนาะ เขาก็สิมาทุบเอานี่ ป๊าดพุ่นน่ะมีแต่หอยเต็มเด้อพี่น้องนั่น แล้วก็จะมีอันนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาอัน ย่างเล่นมาเบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะพุ่น เห็นบ่ฝั่งพุ่นจะเป็น ฝั่งพุ่นจะเป็นอันบนเขาเด้อค่ะนั่นที่เราแนมเห็นตึก อยู่บนเขา เขาเอิ้นเขาพระตำหนักเด้อค่ะ เขาเอิ้นเขาพระตำหนักเขาพระตำหนัก เราแนมเบิ่งพุ่นก็จะเป็น เกาะล้านเนาะพี่น้องเนาะเกาะล้าน นี่เบิ่งเรือ เรือกำลังสิแล่นออกแล่นเข้าเนาะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเรือ เรือที่อั่นเรือที่เราแนมเห็นนั่นก็จะเป็นเรือมาจากอั่น เรือมาจากที่สาวพรอยู่เด้อพี่น้องหม้องอั่น หม้องที่ท่าเรือเนาะท่าเรือที่เราจะขึ้นเรือไปไปเกาะนะพี่น้อง ไปเกาะล้านเกาะหาดยายแหลมยายหรือไปที่ใดบุสาวพรก็บ่เคยไปเนาะ <laughs> เคยไปแต่เกาะล้านอยู่ เที่ยสองเที่ยบ่ อืม โอ้ยหอย หอยนี่ก็ต้อง มีคนเด้อค่ะ มีคนเอาค้อน เอาหยังมาแคะเอาเด้อพี่น้อง แต่อยู่นี่คือบ่ค่อยมีคนมาแคะเนาะ หลายอยู่เดะพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆ อยู่ฝั่งนี้น่ะ สงสัยบ่ค่อยมีคนมาหาล่ะตรงนี้ เพราะว่าน้ำน้ำมันสิลงยามยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันสิลงยามแลง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ย <laughs> ล้มซะละ <laughs> อึ๊บ โอ๊ย ล้มตีลังกาไปหั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โหหอย หอย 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 มีปูตัวนี้น้อยพี่น้อง ปูมันแล่นเต็มเลยปูน้อยนะ ฮะ มื้อนี้สาวพรก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พอตาอันถ่ายคลิปแล้วๆเนาะ สาวพรก็สิขึ้นไปออกกำลังกายแล้วบัดนี้ ขึ้นไปออกกำลังกายเทิงๆเขา บนเขา ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศอันน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คลื่นบ่ค่อยแรงปานใดเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่คลื่นแรงแรง ที่อันสาวพรพาไปอัน พา เบาหวิวไปอาบน้ำเมื่อคืนเนาะ ก็เลยอาบบ่ได้ เพราะว่าอัน คลื่นมันแรง แต่ว่าอันนี้คลื่นบ่ค่อยแรงปานใด พู้นที่อัน เราส่องอยู่เบิ่ง เราหันให้ส่องไปทางพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่องไปทางพู้นน่ะก็คือไปทางอันจอมเทียนเด้อพี่น้อง พู้นไปไกลไกลพู้นล่ะพี่น้อง ที่เราสิแนมเห็นไปทางพู้นไปทางจอมเทียน ก็สิไกลแต่ตรงนี้มันเป็นอันตรงอันเขาพระตำหนักเนาะ เขาพระตำหนักเขาอันสทลเนาะพี่น้อง สทล มีวัดอยู่เด้พี่น้องอยู่ข้างเทิงนั่น มีวัด ก็สิมีคนขึ้นไปทำบุญทางหยังเทิงพู้นเนาะ โอ้ยหอยพี่น้อง เอามือแคะบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ต้องเอาค้อนมาเคาะเอา <laughs> ต้องเอาค้อนมาเคาะเอา หลายบ่ เพราะว่าคนสิบ่ค่อยมาแคะปานใด เพราะว่าอั่น ช่วงน้ำมันอันนี้เนาะพี่น้อง น้ำมันยามเช้าเนาะ น้ำมันขึ้นเนาะ ทีนี้ยามแลงจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีคนมาเบิ่ง มาอั่นหาปานใด มีแต่เขามาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง น่าสิเห็นปลาหมึกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นปลาหมึกตัวใหญ่ใหญ่จักตัวแหน่เนาะ นอนเขเหร่อยู่เนาะ โอ้ คือสิดีใจหลายเดะ <laughs> แต่หอยเลยเดะพี่น้องนี่ พู้นเรือไปแล้วพู้น ไกลไกลพู้น มันมืดแล้วเด้อพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นอันนี้เนาะ สีอันเหมือนฟ้ามันก็เป็นมัวมัวจักหน่อย ก็สีมัวมัว พู้นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกดินแล้วทีนี้มันก็สิเป็นมัวมัว มืดมืดแล้วบัดทีนี้ คลิปนี้สาวพรก็ขอลงแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสาวพร ชาแนลเนาะก็บ่ค่อยได้มีคลิปให้เบิ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็โดนๆเที่ยสาวพรไปไสเนาะคือเงียบหายเงียบกริบแท้เนาะสิว่าแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้พี่น้องถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย